มาแล้วครับมาเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านนานะครับท่านใดที่อยากจะทำโคกหนองนาโมเดลอยากจะมีบ้านสวนทำโคกหนองนามีสระน้ำนะครับผมพามาดูที่นี่นะครับแปลงนี้ครับก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดบ้านนานะครับขับรถจากตรงนี้ไปถึงตลาดบ้านนาประมาณสักแค่แปดกิโลนะครับขับมาถึงที่นี่เลยอยู่ในเขตของชุมชนนะครับและที่สำคัญที่เราเห็นตรงนี้นะครับต้นไม้ใหญ่ๆด้านหลังตรงแท่งสีขาวตรงนี้ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับเป็นถนนไฮเวย์ ที่ขับรถเข้ามาจากถนนไฮเวย์สี่เลนมาแค่สองกิโลก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับอาจจะอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเหลือแค่ชาวนาเกี่ยวข้าวตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นถนนนะครับถนนด้านหน้าของโครงการนะครับตรงนี้เป็นคอนกรีตนะครับตอนนี้นะครับก็มีลูกค้าจองไปแล้วสองแปลงนะครับก็คือแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สามนะครับฝั่งทางนี้จะมีอีกสี่แปลงท่านใดสนใจนะครับรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาจริงๆนะครับใครที่ชอบขุดสระน้ำเลี้ยงปลาปลูกบัวในบรรยากาศแบบร่มรื่นแบบนี้นะครับแปลงตรงนี้นะครับที่เราเห็นถุงสีแดงตรงนี้คือนี่คือขอบเขตของถนนนะครับเราจะตัดถนนเข้าไปท้ายแปลงนะครับเนื่องจากว่าแปลงนี้นะครับติดชาวนาทำนาอยู่นะครับเดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมีให้ไฟฟ้าประปานะครับ พร้อมเลยนะครับด้านหน้านี้นะครับก็ท่านใดที่ซื้อไปที่นี่เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าพร้อมแล้วเราจะมีลำรางนะครับผมพามาดูที่นี่ลำรางน่าน่าดูมากนะครับก็เป็นลำรางแบบนี้นะครับเราจะมีรอบตัวท้ายแปลงนะครับทุกแปลงเลยก็จะเป็นลำรางน้ำไว้สำหรับลำเลียงน้ำไปจนถึงท้ายแปลงท่านใดที่อยากจะขุดสระน้ำเลี้ยงปลานะครับที่นี่เหมาะมากนะครับเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับพื้นที่ด้านทั้งหมดนี้ตรงนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่เก้าไร่หนึ่งงานห้าสิบสองวานะครับตรงนี้นะครับเราก็จะ เปลี่ยนแปลงนะครับให้เป็นโคกหนองนาให้ดูเลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นถนนนะครับด้านหน้านี้จะเป็นคูลำรางน้ำก็จะมีฝั่งนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับจะเห็นบรรยากาศของเทือกเขาและที่สำคัญนะครับที่เราเห็นที่นี่นะครับก็การเดินทางง่ายนะครับจากองครักษ์มาถึงนี่นะครับใช้ถนนสี่เลน เส้นไฮเวย์นะครับมาถึงหน้าแปลงตรงนี้ก็ระยะทางประมาณแค่สองกิโลเข้ามาครับก็เดินทางเข้าออกสะดวกและก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับมีลูกค้าจองไปแล้วหนึ่ง สอง สามแปลงท้ายนะครับตอนนี้เหลืออยู่ ห้าแปลงครับท่านใดสนใจนะครับแปลงด้านหน้านี้ก็สวยนะครับตรงนี้ครับติดถนนเลยนะครับติดถนนคอนกรีตติดถนนด้านในติดถนนสองด้านราคาก็ยังดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่ขายไม่แพงถูกมากๆครับถ้าเทียบในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมมองว่าที่นี่เนี่ยราคาเหมาะสมคุ้มค่าท่านใดที่อยากจะได้ที่ดินขนาดสักหนึ่งไร่ ทำโคกหนองนาโมเดลหน้ากว้างเนี่ยแบบกว้างๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะฝากชีวิตไว้ได้ที่นี่บรรยากาศดีครับที่เราดูโดยรอบนะครับและที่สำคัญนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบหน่อยนะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับกำลังจะหมดภายในเร็วๆนี้นะครับท่านใดสนใจอย่าลืมโทรหาเอกได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่ดินขนาดหนึ่งไร่พร้อมไฟฟ้าประปาถนนที่นี่ครับบ้านนา อยู่ใกล้ๆนี่เองครับสวัสดีครับ